สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ หลายๆท่านก็เคยดูหนังกลางแปลงมาหลายหน่วยหลายบริการนะครับ แต่มันคงไม่มีใครทราบประวัติความเป็นมาของหนังกลางแปลงนะครับ ว่าเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ทางช่องเราก็ได้หาข้อมูลมาหลายๆที่นะครับก็จะมาเล่าสู่กันฟังดังต่อไปนี้นะครับ อันดับแรกก็คือหนังนะครับหรือภาพยนตร์นี้นะครับ ก็มีเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีการเล่นแสงเล่นเงาอยู่นะครับจะเป็นหนังตะลุงนะครับโขนต่างๆนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นหนังชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีการฉายอยู่ในเขตในโรงละครนะครับในสถานที่ปิดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาในยุคที่เริ่มมีหนังนะครับ ก็จะเริ่มช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่มีการพัฒนาประเทศไทยนะครับและกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคนะครับ ซึ่งในยุคนี้นะครับก็เริ่มมีหน่วยหนังขายยาขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่งหน่วยหนังขายยาที่ว่านี้ก็ไม่ได้ขายแต่ยาอย่างเดียวนะครับ ก็จะขายพวกเครื่องใช้ต่างๆนะครับขายน้ำปลา ขายถ้วยจานขายเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ขายยานะครับ ซึ่งในยุคแรกๆนะครับก็จะใช้เรือนะครับเป็นรถหน่วยนะครับตระเวนฉายหนังขายยาไปทุกที่นะครับเพราะว่าในช่วงนี้การสัญจรทางเรือจะสะดวกกว่าทางบกนะครับเพราะว่าแม่น้ำลำคลองมีเยอะกว่านะครับ ซึ่งในยุคที่ใช้เรือเป็นรถหน่วยนี้ก็มีการฉายหนังนะครับในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็ในจังหวัดใหญ่ๆนะครับที่มีแม่น้ำไปทั่วถึงกันนะครับโดยจะเป็นการขายยาขายของต่างๆนะครับร่วมด้วยนะครับ ต่อมาก็มาสู่ยุคหนังขายยาที่มีรถยนต์เป็นหน่วยนะครับ ยุคที่เริ่มเติบโตขึ้นนะครับสำหรับวงการหนังขายยานะครับเพราะว่ามีทั้งแบบเรือเป็นหน่วยแล้วก็แบบรถยนต์เป็นหน่วยหนังนะครับ ซึ่งหนังขายยาในยุคนี้ก็มีหลายบริษัทเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ตระเวนฉายในเขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็หัวเมืองใหญ่ๆนะครับซึ่งจะเดินทางด้วยรถยนต์นะครับเพราะว่าเริ่มมีถนนเยอะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กระจายไปสู่ภูมิภาคต่างๆนะครับสำหรับหนังขายยานะครับ ต่อมามีหนังขายยาแล้วนะครับจุดเริ่มต้นของหนังกลางแปลงนะครับ ก็คือมีหนังขายยาหน่วยหนึ่งนะครับ ได้ไปฉายที่งานวัดแห่งหนึ่งนะครับพอดีคณะกรรมการวัด ก็ได้ตกลงจ้างหน่วยหนังขายยาหน่วยนั้นนะครับ โดยคำนวณค่าจ้างจากการขายยาวันหนึ่งได้เท่าไหร่นะครับ ทาง กรรมการวัดวัดนั้นก็จะจ้าง หน่วยหนังนั้นนะครับ ในราคาเป็นตัวเงินนะครับ โดยไม่ต้องขายยานะครับ โดยในงานวัดมีอยู่ประมาณเจ็ดวันนะครับ เท่าที่มีข้อมูลมานะครับ ทางกรรมการวัดแห่งนั้นก็ได้จ้างหนังขายยาหน่วยนี้ทั้งเจ็ดวันเลยนะครับ โดยตกลงให้ฉาย หนังในยุคนั้นนะครับ น่าจะเป็นหนัง สิบหกมิลลิเมตรหรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ โดยตกลงให้ฉายวันละสองเรื่องนะครับ โดยคิดค่าจ้างเป็นเงินนะครับ เท่ากับการขายยาหรือขายของในวันนั้นๆนะครับ ซึ่งก็มี ประชาชนนะครับ มาให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ พากันมาดูหนังหน่วยนั้นจนเต็มลานวัดนะครับ ซึ่งมีการฉายแบบต่อเนื่องนะครับ ไม่มีการพักขายยาเหมือนอดีต ที่เคยๆดูนะครับ ก็นับเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับสำหรับหนังขายยาหน่วยนี้นะครับ ไม่มีการขายยานะครับ เพราะว่าโดนกรรมการวัดได้เหมาค่าจ้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากงานคืนที่หนึ่ง คืนที่สอง คืนที่สามนะครับ จนถึงคืนที่เจ็ดนะครับ ผู้คนก็แน่นทุกคืนนะครับ แล้วก็เป็นที่กล่าวขานเป็นที่เล่า ของชาวบ้านนะครับ ว่าหนังขายยาไม่ขายยานะครับ ถือว่าเป็นงานแรกนะครับ ที่เป็นจุดกำเนิดของหนังกลางแปลงนะครับ ต่อมาก็จะมีงานวัดอื่นๆนะครับ ก็ทำวิธีนี้นะครับ โดยจ้างหนังขายยานี่นะครับ ไม่ให้ขายยานะครับ ก็จะเหมากี่คืนก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็จุดจุดนี้เองนะครับ ก็เกิดให้มีหน่วยหนังขายยาหน่วยหนึ่งนะครับ จุดประกายขึ้นมานะครับ ก็ เลิก ขายยาขายของเลยนะครับ แล้วก็ได้ผันตัวเองมาตั้ง เป็นหน่วยหนังนะครับ รับจัดฉายตามงานวัดต่างๆนะครับ ซึ่งก็ ช่วงแรกๆนะครับ ก็ได้ มีการตอบรับเป็นอย่างดีในผู้คนสมัยนั้นนะครับ หนังของเขานั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ หน่วยหนังขายยาหน่วยอื่นนะครับ เห็นหน่วยนี้ทำแบบนี้บ้างก็พยายาม เลิกขายยานะครับ มาทำเป็นหน่วยหนังปกติ เหมือนหน่วย แรกนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หน่วยที่ขายยาก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยจะวิ่งขายไปในต่างจังหวัดที่ไกลๆชนบทแล้วนะครับ ในเขตเมืองก็เริ่มมีหน่วยหนังกลางแปลงขึ้นมาหลายหน่วยเรื่อยๆนะครับ จน มาอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับ หนังขายยา ก็มีน้อยลงนะครับ หน่วยหนังกลางแปลง ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนขยายตัวสู่ภูมิภาคภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานนะครับ ก็มีหน่วยหนังขึ้นมาเยอะๆตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ หนัง ขายยา ก็ถือว่า พออยู่ได้นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ จนมีหนังกลางแปลง เต็มรูปแบบนะครับ ทั่วทั้งประเทศไทยนะครับ ก็มีหน่วยเยอะนะครับ ซึ่งก็มีการพัฒนานะครับตั้งแต่ระบบฟิล์ม สิบหก จนถึงปัจจุบันนี้เป็นยุคดิจิตอลแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าประวัติของหนังกลางแปลงไทยของเรานั้นมีมายาวนานนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาต่อเนื่องกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี หนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงอยู่แล้ว ได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็มีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปเราได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวประวัติความเป็นมาของหนังกลางแปลงไทยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ